คำถามที่ผมตอบบ่อยมากที่สุดเลยบอกว่าบ้านพวกนี้สร้างยากไหมผมบอกโอ้มันไม่ได้ยากเลยขอมีวัสดุขอให้ผมมีโอกาสได้ชี้คนงานทำแต่ดูแลมันยากชีพเป่งเลย
จากความฝันจนกลายเป็นบ้านต้นไม้ที่คุณลุงบุญสิริเจ้าของระเบียงป่าสักบ้านต้นไม้ ได้ใช้เวลากว่า 15 ปี สร้างและดูแลบ้านต้นไม้ทั้ง 11 หลังอย่างตั้งใจ และบ้านต้นไม้ทุกหลังมันมีเรื่องราวมีสตอรี่กว่าจะเป็นบ้านที่เห็นกันต่อไปนี้ ซึ่งแต่ละหลังบอกได้เลยว่าเหมือนหลุดเข้าไปในโลกของนิยายเลย มันเป็นบ้านต้นไม้จริงๆที่คนสามารถเข้าไปพัก และยังมีลูกเล่นให้แปลกใจและสนุกกันอย่างแน่นอนเมื่อได้เข้ามาพัก เมื่อเดินเข้ามาก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่น บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินแล้วก็คาเฟ่ แต่ผมว่าจุดที่น่าจะเป็นจุดเช็คอินของแต่ละคนที่เพิ่งเข้ามาก็น่าจะเป็นบ้านต้นไม้หลังเนี้ย เพราะมันดูเด่นสะดุดตาจนต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป จริงๆแล้วมันคือบ้านต้นไม้ตัวอย่าง สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้ที่มาคาเฟ่ได้ชื่นชมและก็สัมผัส โดยไม่ต้องเข้าไปบริเวณบ้านต้นไม้ด้านใน เพราะข้างในจะสงวนไว้สำหรับแขกผู้ที่เข้ามาพักเท่านั้น บ้านต้นไม้หลังเนี้ยจะมี3ชั้น สำหรับนั่งเล่น มีมุมไว้ให้อ่านหนังสือ หรือถ้าใครไม่กลัวความสูง จะขึ้นไปชมวิวมุมสูงที่ชั้น3ก็โอเคนะผมเช็คอินเรียบร้อยและได้กุญแจห้องมาละ ไปดูบ้านต้นไม้ที่ผมจองไว้กันเลยดีกว่า ตื่นเต้นและอยากเห็นภายในบ้านละ ทางเดินไปบ้านแต่ละหลังก็จะต้องเดินลงเนินนี้ไปก่อน มีเพียง3หลังคือบ้านปาล์ม ริมธารแล้วก็บ้านระเบียงที่อยู่ฝั่งนี้ ส่วนหลังอื่นๆต้องข้ามสะพานนี้ไป พอข้ามสะพานมานะ สิ่งที่ผมคิดคืออะไรรู้ไหม นี่มันหมู่บ้านต้นไม้ชัดๆเลย และนี่คือบ้านที่ผมจองไว้ ชื่อว่าบ้านมะพร้าว เป็น Family Treehouse สำหรับมากันเป็นครอบครัว 3-5 คนน่ะ แค่เปิดประตูเข้าไปก็ชอบเลย เป็นบ้านต้นไม้ที่ทำจากไม้ทั้งหลัง มีมุมหนังสือ และอีกหลายมุมที่ดูใส่ใจในการให้ความรู้สึกกับผู้ที่เข้าพักมากเลยทีเดียว หน้าต่างกระจกใสไว้เปิดรับแสงสว่าง มีที่นอนสำหรับ2คน และยังมีหน้าต่างอีกหลายบาน ให้เปิดรับชมธรรมชาติและเสียงน้ำไหลจากลำธารอีกด้วย ข้างๆห้องนอน เมื่อเปิดประตูเดินลงไป ก็จะมีระเบียงส่วนตัวไว้นั่งเล่น นั่งชมบรรยากาศในตอนกลางวัน นั่งฟังเสียงน้ำไหลจากลำธาร หรือไว้ทำกิจกรรมกับครอบครัว ไว้คืนนี้ผมจะมานั่งเล่น และข้างๆห้องนอนอีกด้าน ก็จะเป็นทางเดินออกไปห้องน้ำ ซึ่งผมชอบมากเลย มันรู้สึกสนุกอะ คือเปิดประตูออกไปก็จะเห็นอ่างล้างมืออยู่ไกลๆ ตรงอ่างล้างมือก็เปิดโล่งให้สัมผัสกับธรรมชาติ ใครไม่เคยสัมผัสต้องมาลองนะ ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำ ซึ่งจะแยกกันกับห้องสุขา เป็นแบบกึ่งๆโอเพนแอร์ ให้ความรู้สึกได้อาบน้ำอุ่นในป่าท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเย็น แต่ผมลองมายืนอาบน้ำฝนตอนที่ฝนตกอ่ะ ฟินมากเลย และนี่ก็เป็นห้องสุขา อยู่ข้างๆกันกับห้องอาบน้ำเลย มีหลังคา คือเจ้าของใส่ใจในการสร้างจริงๆ ที่แยกห้องเปียกกับแห้งออกจากกัน ซึ่งห้องสุขาก็แห้งและสะอาดดี ชั้นแรกก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปดูชั้น2กันว่ามีอะไรบ้าง ชั้น2มีเตียงคู่นอนได้2คน มีหน้าต่างกระจกใสรอบด้าน เอาไว้นอนดูธรรมชาติ เพราะตอนเนี้ยเราอยู่ในบ้านที่อยู่บนต้นไม้ และเมื่อเดินมาที่ปลายเตียง ก็จะมองลงไปเห็นห้องนอนของชั้นที่1ได้อีกด้วย นอกจากนี้ ยังมีประตูอีกบานที่เปิดออกไปหาห้องนอนชั้นที่ 3 ซึ่งเป็นห้องนอนที่แยกตัวออกจากห้องนอน 1 และ 2 ถ้าสังเกตดูดีๆจากด้านล่าง จะเห็นว่าห้องนี้ไม่มีเสา มีแต่คานลอย และแขวนไว้ด้วยสลิง มันเป็นบ้านต้นไม้อย่างแท้จริง และห้องนี้ก็นอนได้1คน เป็นห้องนอนเล็กๆ สำหรับเด็กโตน่าจะชอบ ทุกห้องจะไม่มีแอร์นะครับ มีแต่พัดลม เพราะอากาศที่เนี่ยไม่ร้อน กลางคืนเนี่ยหนาวเลย มาถึงหมู่บ้านต้นไม้ทั้งที ก็ต้องรีวิวให้ครบทุกหลัง เพราะแต่ละหลังเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย และทุกหลังก็จะต้องมีอะไรให้ร้องว้าวอย่างแน่นอน ต้องตามไปชม หลังเนี้ยมีชื่อว่าบ้านชมดาว เป็นบ้านสำหรับครอบครัว 3-5 คน ตอนเนี้ยมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนกำลังจะตก ภายในชั้นแรกก็จะเป็นห้องนั่งเล่นและห้องนอนอยู่ด้วยกัน ที่มีที่นอนสำหรับ2คน มีประตูอยู่ข้างๆห้องนั่งเล่น เมื่อเปิดออกก็จะพบกับระเบียง ที่มีม้านั่งอยู่2ตัว เอาไว้สำหรับนอนดูดาวนั่นเอง และนี่ก็คือที่มาของชื่อบ้านชมดาว ชั้นที่2ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้อง ที่มีที่นอนสำหรับ2คน และจากห้องนอนตรงนี้ สามารถมองลงไปเห็นห้องนอนชั้นแรกได้ด้วย เมื่อเปิดประตูออกไปจากที่เราเข้ามาในตอนแรก เดินไปตรงขวามือ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องอาบน้ำ และก็ห้องสุขาแยกกันอยู่คนละห้อง มีอีกห้องหนึ่ง ที่แยกตัวออกจากห้องนอนและห้องนั่งเล่น ต้องขึ้นบันไดไป ห้องเนี้ยโครงสร้างจะถูกยึดและแขวนไว้กับต้นไม้ จะไม่มีเสารับน้ำหนักไว้เลย ซึ่งเป็นศิลปะในการออกแบบบ้านต้นไม้จริงๆ ซึ่งภายในห้องเนี้ยก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆอีกห้องหนึ่ง ที่มีที่นอนสำหรับ1คน ตอนนี้อยู่ในช่วงปลายฤดูฝน และฝนก็ตกๆหยุดๆทั้งวันเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ภาพที่ถ่ายออกมาอาจจะดูมืดๆไปหน่อย มาลองดูบ้านเดี่ยวกันบ้าง หลังเนี้ยมีชื่อว่าบ้านริมธารสำหรับ 2-3 คน ภายในชั้นแรกก็จะเป็นห้องนั่งเล่น และมีที่นอนสำหรับ 1 คน เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพตอนที่จัดห้องเสร็จแล้วให้ดู ส่วนห้องนอนหลักจะอยู่ชั้นบนใต้หลังคา มีที่นอนสำหรับ2คน หลังเนี้ยยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ พอดีว่าผมขอมาถ่ายก่อน จริงๆมันจะดูเรียบร้อยกว่านี้แหละใต้ถุนบ้านยังมีมุมให้นั่งเล่นอีก ชุดโต๊ะเก้าอี้ที่ทำมาจากไม้ก็ดูเก๋เลยทีเดียว ยังไม่หมดแค่นี้นะ เดินไปริมลำธารก็มีเก้าอี้ไว้ให้นั่งเล่นอีกเหมือนกัน และสะพานไม้ที่ทอดยาวเลาะไปตามริมลำธาร มุ่งหน้าผ่านต้นไม้ใหญ่ไป ตรงนั้นเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะ ที่ให้ฉากหลังเป็นลำธารและบ้าน ได้ฟิลบ้านเล็กในป่าใหญ่เลยหลังเนี้ยมีชื่อว่าบ้านระเบียง เป็นบ้านเดี่ยวสำหรับ 2-3 คน ตรงห้องนั่งเล่นก็จะมีที่นอนสำหรับ 1 คนและเมื่อเดินขึ้นบันไดขึ้นไปชั้น2 จะเป็นห้องนอนที่มีที่นอนสำหรับ2คน และเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างก็จะเห็นวิวลำธารแบบนี้เลย ห้องอาบน้ำและสุขาจะอยู่ห้องเดียวกัน แต่จะแยกโซนเปียกและแห้งโดยมีฉากกั้น ด้านนอกก็มีระเบียงส่วนตัว ที่อยู่ติดกับลำธาร มานั่งฟังเสียงน้ำไหล ดูใบไม้ร่วงก็เพลินดีนะ หลังเนี้ยจะอยู่ใกล้จุดเช็คอินที่สุดละ ใครไม่อยากเดินไกล แนะนำจองหลังนี้เลย บ้านระเบียง หลังเนี้ยมีชื่อว่าบ้านขนุน เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2-3 คน อยู่ติดลำธาร เยื้องๆกับบ้านปาล์มแล้วก็บ้านระเบียง เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องนอน ที่มีที่นอนสำหรับ2คน ข้างๆกับประตูที่เราเปิดเข้ามาเมื่อสักครู่ จะเป็นทางออกไปห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะอยู่ขวามือประตูตรงเนี้ย หลังนี้มีอ่างไว้ให้อาบน้ำด้วย แต่ที่อาบน้ำและสุขาก็จะอยู่ห้องเดียวกันเลย เมื่อออกจากห้องน้ำจะมีบันไดให้เดินขึ้นไปชั้นบนสุด ซึ่งก็ดูสูงพอสมควรเลย ด้านบนจะเป็นที่พักผ่อนเดินชมไม้เลี้ยงไม้ประดับ หรือชมบรรยากาศรอบๆจากมุมสูง ก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวดีนะ บ้านหลังเนี้ย มีชื่อว่าบ้านกอไผ่ เป็นบ้านเดี่ยวสำหรับ 2-3 คน ภายในห้องเมื่อเปิดประตูเข้ามาก็จะพบกับที่นอนสำหรับ 2 คน และมีที่นอนชั้นบนอีก เดี๋ยวค่อยมารีวิว คือหลังเนี้ยผมตื่นเต้นกับตรงนี้มากเลย เมื่อเปิดประตูมาก็จะมีทางเดินลอดกอไผ่ไปที่ระเบียงนั่งเล่น คือมันได้ความรู้สึกสนุก เมื่อได้เดินผ่านตรงนี้ไปอ่ะ ตรงระเบียงนั่งเล่นก็จะมองเห็นน้ำตกและก็ลำธาร สามารถเดินลงไปเล่นที่ลำธารได้ น่าสนุกดี แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านมะพร้าวที่เราพักอยู่เลย บนหลังคามีใบไผ่ที่ร่วงลงมา ได้ฟีลเหมือนอยู่บ้านในหนังจีนกำลังภายในอะไรประมาณนั้นน่ะ ส่วนห้องน้ำห้องอาบน้ำก็จะอยู่ในห้องเดียวกัน มีอ่างให้นอนแช่น้ำอุ่นเหมือนกับบ้านขนุนเลย กลับมาดูที่ห้องนอนกันอีกรอบ มีบันไดปีนขึ้นไปคล้ายๆเตียง2ชั้นเลย แต่นี่จะเป็นชั้นใต้หลังคา ชั้นบนจะมีที่นอนสำหรับ1คน ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่เหมาะสำหรับคู่รัก หรือครอบครัวพ่อแม่ลูก3คน มีกิจกรรมให้ทำอย่างเล่นน้ำจับปลา มาดูอีกหลังที่มีชื่อว่าบ้านปาล์ม เป็นบ้านเดี่ยวสำหรับ2คน อยู่ติดลำธารเลย แต่มีที่เด็ดอยู่ตรงระเบียงข้างบ้าน ที่ให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านทรงไทย และมีต้นไม้2ต้นขึ้นผ่ากลางระเบียงดูสวยมากเลย เหมาะสำหรับคู่รักที่ต้องการมาพักผ่อน ได้มีเวลาอยู่กัน2คน หลังนี้อยู่ใกล้ๆกับจุดเช็คอินเหมือนกันกับบ้านระเบียง ใครที่ไม่อยากเดินไกลแนะนำหลังนี้เลย มาชมบ้านต้นไม้สำหรับครอบครัวหลังที่3กัน ซึ่งบ้านต้นไม้สำหรับครอบครัวก็จะมีอยู่แค่3หลังเท่านั้นเอง หลังเนี้ยมีชื่อว่าบ้านลำไย เพราะตัวบ้านสร้างอยู่บนต้นลำไยนั่นเอง เป็นบ้านสำหรับ 3-5 คน ภายในห้องแรกจะมีโซฟาไว้นั่งเล่น และที่นอนสำหรับ2คน เป็นเตียงคู่ มีมุมหนังสือและหน้าต่างรอบด้านเพื่อเปิดรับแสงและชมบรรยากาศข้างนอกบ้าน มีห้องนอนอีกห้องที่อยู่ชั้นที่2นอนได้ถึง3คน โดยมีที่นอนแยกสำหรับ2คน และ1คน เป็นเหมือนห้องนอนใต้หลังคา จากที่ได้เดินชมบ้านต้นไม้มาเกือบทุกหลังแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าบ้านแต่ละหลังจะให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป ด้วยชื่อของบ้าน รูปแบบของห้องแต่ละห้อง ที่ตั้งของบ้านแต่ละหลัง และที่สำคัญ ความประณีตในการก่อสร้าง ถึงจะใช้วัสดุที่เป็นไม้ แต่ภายในบ้านดูเรียบเฉียบทุกมุมเลย อีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านลำไยก็คือห้องน้ำที่แยกออกจากตัวบ้านไปอยู่กับต้นไม้อีกต้น โดยมีสะพานไม้เชื่อมต่อเป็นทางเดิน ให้ได้เดินเลซี่ไปเข้าห้องน้ำทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนห้องน้ำห้องอาบน้ำและห้องสุขาก็แยกกันอยู่คนละห้องเลย รวมๆแล้วดีมากอะ มากกว่าบ้านต้นไม้ในจินตนาการของผมซะอีก หลังเนี้ยเหมาะทั้งครอบครัวและคู่รัก มาอยู่เงียบๆกัน 2-3 คน หลังต่อไปนี้มีชื่อว่าบ้านชมเดือน เป็นบ้านเดี่ยวสำหรับ2คน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านลำไยแล้วก็บ้านชมดาว หลังเนี้ยสร้างอยู่บนต้นไม้ถึง4ต้นเลยนะ เมื่อเปิดประตูเข้าไป ตรงเนี้ยจะเป็นระเบียงที่อยู่ในตัวบ้าน มีพื้นที่ให้นั่งเล่น นั่งชมดาว นั่งชมเดือนในตอนกลางคืน ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือมีต้นไม้อยู่กลางระเบียง2ต้น และต้องเดินลอดผ่านต้นไม้ไป ถ้าต้องขึ้นไปที่ห้องนอน คือได้อารมณ์สนุกสนานเลยแหละ ส่วนในห้องนอนก็จะมีที่นอนสำหรับ2คน แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ชั้นเดียวกันกับระเบียง เดินลงบันไดไปลอดผ่านต้นไม้2ต้นแล้วเลี้ยวซ้ายก็ถึงละ และแล้วก็มาถึงบ้านเดี่ยวหลังสุดท้าย แต่เป็นบ้านต้นไม้ที่สร้างขึ้นเป็นหลังแรกของรีสอร์ทแห่งนี้ และเป็นที่หมายตาของหลายๆคนที่คิดจะมาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ นั่นก็คือบ้านมะขาม มันเป็นบ้านต้นไม้ที่สูงที่สุดในบรรดาบ้านต้นไม้ทั้งหมดในรีสอร์ทแห่งนี้ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดู ดูซิว่ามันจะสูงแค่ไหนกันเชียว ภายในห้องนอนก็จะมีที่นอนสำหรับ2คน และที่มันว้าวคือต้นมะขามขึ้นอยู่ในห้องนอนเลย ตรงระเบียงก็จะมีรอกไว้ให้ผูกสัมภาระ แล้วก็ชักรอกขึ้นมา เด็กๆคงชอบและตื่นเต้นน่าดู ถ้าได้มาพักบ้านมะขาม มื้อเย็นผมสั่งดินเนอร์เซ็ตไว้ล่วงหน้ากับทางรีสอร์ท แล้วก็ไม่ผิดหวังเลย อาหารดูน่ากินแล้วก็อร่อยมากเลย ไม่ใช่เพราะหิวนะ แต่มันอร่อยจริงๆ ใครมาพักที่นี่ผมแนะนำเลยต้องสั่ง สภาพอากาศในตอนนี้ก็ดูชื้นๆนะ เพราะฝนเพิ่งหยุดตก เลยไม่ได้ไปนั่งรอบแคมป์ไฟข้างบ้านเลย แต่ตรงระเบียงตรงนี้ก็ได้อยู่นะ เสียงฝนตกที่ดังเข้ามาจากริมหน้าต่างก่อนรุ่งเช้า ในขณะที่ผมยังขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม บรรยากาศและความรู้สึกดีๆแบบเนี้ย จะมีสักกี่คนที่เข้าใจ นอกจากตัวเราเอง หลังจากกินมื้อเช้าเรียบร้อยแล้ว ร่างกายก็ต้องการคาเฟอีนในทันที คาเฟ่ตรงเนี้ย ผู้ที่เข้ามาพักบ้านต้นไม้ สามารถมาดริปกาแฟเองได้เลยนะครับ วันนี้คุณปิ่นเจ้าของร้านคาเฟ่และก็รีสอร์ท ก็มาบริการด้วยตนเองเลย ใจดีมากอะ เอาวิสกี้ blend มาให้ลองดริปด้วย หอมมากเลย เมื่อกี้เจ้าของรีสอร์ทแนะนำให้ไปดูหมอกที่จุดชมวิวแผ่นดินหวิด ผมก็เลยคว้าจักรยานปั่นมานี่เลย ไม่รู้ทางซะด้วย แต่น่าเสียดาย ผมว่าผมมาสายไป หมอกหายไปหมดละ แต่ที่นี่บรรยากาศก็ดีนะ เงียบดี